สบายดี
สบายดี
มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮามีตำบักหุ่งแกงหน่อไม้แต่เกือบเบิดเลยเนาะ
ลืมถ่าย
น้องนิกเพิ่นอยากถ่ายคลิปเพิ่นก็เลยจัดแจงกล้องเองได้มื้อนี้แม่นบ่นิก มื้อนี้ปามุ้ยมาหลินอยู่เฮือนน่ะสาวสันเนาะ สาวสาวสันเทียนเคยไปกินตำบักกล้วยนำกันเนาะ
แม่ไปกินอยู่ไซบะ
ตอนบุญ เออ ตอนมื้ออ่ะบุญห่อข้าวสลากในพี่น้องจื้อได้บ่ แต่มื้อนี้เฮามีเอื้อยมาแนะนำได้นี่
สวัสดี
เออเอื้อยป่านเนาะ เป็นเอื้อยหักของอันซุมเฮาทั้งสองเอง เพื่อที่ได้เจอเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยพ่อโดนเติบเนาะ เพื่อจะได้มีการแบบว่าประชุมกันอืม
ชุมแซว แซ่บบ่อันนี้
แม่
ตำมะฮุ่งเดี๋ยวฉันไปกิน
กินข้าวปุ้นนะเออปาก
อืม
อิ่มแล้วมันพอ
ขอบคุณ
ใส่หมกบัวมากิน มื้อนี้สาวสารโซสีมือแกงหน่อไม้
แซ่บบอกไอ้ปาน
แซ่บสุดแซ่บเลยจนเบิด
แซ่บบ่เนี่ย
แม่
อืมอันนี้กินยัง
กิน กินแกงอะไรจะกินต้มต้มกินตำ
แซ่บบ่
ไว้ไปเลย
หมักบัวใหม่ๆแซ่บ
มาเท่าไหร่
ๆสี่พันรุดหาย เหลือมัดเดียวว่าที่ต่อสามพัน
ก็พอซื้อมันมันมีหลายหัว
อืม
อืมเจ้าของงานก็ลืมเอาน้ำมาให้แขกกินไปเอาน้ำมาให้กินก่อนเด้อ
บรรยากาศมื้อนี้ก็ฮ้อนอบอ้าว บ่มีแดดแต่ฮ้อนนะเฮ็ดออกได้ปาก
เฮ็ดอันเฮ็ดละโงก
อืมเฮ็ดละโงกก็ออกเฮ็ดปวกจิกก็ออก
เออ ออกเฮ็ดพวกนะ
เขาขายห่อละสามพันอยู่ตลาด
เออ
นี่เอิ้นพี่น้องกินข้าวนำนะ พี่นางเอิ้นมากินข้าวกับไอ้นิกเด้อ เอาเอาหมัดกินตัวแก่ๆกันเลยได้ป่ะ
เออมันมันจึงมันมันจึงเสีย
หน่วยน้อยๆจะในมันเต็มถังเนาะ
ที่ไหน ยังยัง โอ้ยหวังเนาะ
แต่ว่ามวยสูง
กินไหนมันเบิดแดง เฮือนสาวสันนี่อยู่ไกลแบบ ไกลกับเฮือนปามุ้ยประมาณห่างกันกับประมาณสิบห้านาทีมาฮอดฮะ สิบห้ากิโลพี่น้อง แต่เฮือนเพิ่นไข่เน็ตแต่แบบว่าบ่ได้เข้าไปซอยหลายเข้าซอยเดียวกับฮอด แต่เฮือนเอป่านนี่เพิ่นเพื่อสิออกมาได้ทางก็ยากอีก
ถุงหนาหมดเลยเนาะ
อยู่ทงนาเลย
เมื่อไหร่ที่พาไปชมทงนา
เดี๋ยวมื้อหน้าเขาสิพาพี่น้องไปกินต้มไก่อยู่ทงนาเพิ่นเนาะ
ทางยาก
ไอ้ปัง
ก็ชอบยามเกี่ยวข้าวพุ่นแหละพี่น้องไก่จริงมัน
หนักคงแล้ว
เอาให้อันนี้ อันนี้
ขอบใจ ตัวนี้เต็มแม่ ตัวนี้เป็นตะแพงอะไรนี่
น้อยแต่จิ๋ว
เอาปะยังไม่
เหนื่อยหน่อย
จากเมื่อแล้ว
เอ้ยอย่าเพิ่งเมื่อ
อย่าเพิ่ง อย่างน้อง
นี่กี่โมงอ่ะ
สิบสองโมงแล้ว ตัวบ้านไรสิบสองโมงย่างซาว
คือว่าด้นได้เดี๋ยวนี้ว่า
โดนแล้ว
อืม
สองโมงเช้า
ไปนอนน้ำมึงกูมือบอล ไปนอนแทนคุณกระไปบ่
ไป
อืมลูก ลูกมึงซะมวยเอ้ย จะเป็นลูกแม่นางหรือเป็นลูกไอ้มวย
รู้อามือ
เป็นลูกไอ้มวย
อืม
เฮ้ยไอ้มวยมีผู้บ่าวแล้วสะ บ่มี หายบ่มีคือคือคือมีลูกสะ อ่านไอ้มวยบ่มีเจ้าเจ้าก็เป็นลูกแล้วสะ
สาเหตุนี่แหละจึงบ่ได้ผัวจักเทื่อ
งานเลี้ยงลาน
ตอนตอนตอนเช้าคือมีแต่แม่ไปส่งบ่
อืมน้องสาวแล้วแม่ไปส่ง
มึงบ่ได้ไปส่งบ่เดี๋ยวนี้มีแต่ไปหาตอนแรง
จะไปหา
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดนิกนิกคือซื้ออันน้ำไปให้ครูแต่ นิกแพงครูแต่บ่จึงกูซื้อโออิชิไปให้เรา
เออเอาโอชิไปหาคุณแต่บ่ เอาไปให้ทุกมื้อเลยบ่
อืม บ่ามือบางเทื่อ
เออ
เมื่ออื่นไม่จะเอาใส่ต้นมา
ไปให้ภายแน่
ว้าทุก
ไปให้ค่อยพร้อมเด้อให้ครูปานให้ครูซันให้ครูแต่ เด้อ อาลี เออ
บอกแม่กับพ่อแม่
เมื่อก่อนหาจักมันเอามากวยมาแต่สิใดไอแต่บ่อยู่แล้วกูขึ้นไปสอนแทนของไอแต่เอามากวยมาสี่ห้ามากมากวยยาวหั่นเด้
อืม
อืมอืม
นายการครูบอกมือมืออื่นแหละเอามาอีกเด้อครูแต่ยังบ่ได้กินอันนี้ค่ะครูสั่นกิน
เออ
เมื่อหน้ามันก็เอาไปอีกจะเอามาแต่ใส่นิกเอามาแต่ใส่มะกล้วยค่ะ
เอามาแจกเงิน
ให้เอาให้
แม่นาง
เศร้าซื้อแลกเครื่องลิ้นไปโรงเรียนค่ะ
เออชื่อแล้ว
เราซื้อแล้ว
เสาซื้อรถแล้วบ่
เศร้าแล้ว เป็นยังจึงเศร้า
อ๋อบอกว่าบอกให้ซื้อสาย
อืม
ไผบ่ให้ซื้อ
แม่นาง
แม่นางกับไผ
แม่นางก็ใครก็ใส่ซื้อ
บ่ให้ซื้อไอ้นิกใหญ่เลย
อืม
อืมคนจบไอ้นิกอ่ะไอ้นิกอยู่ห้องอนุบาลหยัง
อยู่ห้องอนุบาลสอง
สองกอหรือสองขอ
สองห้า
ไอ้นิกห้องเพลงได้บะ ยามข้าวเบิดแล้วห้องเพลงให้ครูสันมึงดู
ห้า
สิห้องถึกอยู่บ่อันยามยามกินกิน กินแล้วห้องเพลงเด้อ ครูสันพาเล่าคำของหยังมันค่ะ คำของหยัง ยานโตพญาติแม่นบ่
แม่
อันนี้ตอบได้บ่ เอากินกินกินแล้วเราให้ครูสันฟังเด้อให้ให้ให้แม่ให้ให้แม่มุ้ยพังพร้อมให้ครูป่านพังพร้อม
นิกจะได้โซการห้องเพลงแล้ว
นิ่งรอได้นิ่งนะ
มาใส่อันนี้นะ
เป็นข้อเพลงลูกจ๋า
อ่าอันนี้ที่เราเราคำของไหน นี่เราคำของ ยานโตพญาติไหน ลานนี่เล่าดีๆ
เอเปิดพา
เล่าดีๆอืม
ห้องแห้งๆห้องดี
บ่ได้ยินครูป่านบ่ได้ยินย้ำดีๆย้ำเบิดจังเล่า อืมอุ้ยอันนี้เราเล่าบนเฮียนเสียงดัง เล่าบนเฮียนเก่งอีก
แล้วได้จับมาแม่
อืมอันนี้เราสีเล่าได้ เนาะเด้อันนี้เราบนเฮียนก็เก่งอีกอยู่โรงเรียนค่ะ
ๆนั่งดีๆจักหน่อยบ่
เล่าไว้เด้อืม
สงสัยสาวสันไปจับเบิ่งไอ้นิก
อืม เอาคนนั้นเข้าไปสอนเพิ่นเด้ อันนี้เล่าไว้ ผู้สานสิเอายนต์ลงมาแฮะเอาบอก
แม่ไม่ไหว ฮะ
ห้องเพลงก็สิเอา ห้องดีๆเล่าดีๆบ่ได้ยิน อันนี้ยันโตพยาธิพยุงระบาดต้องนอน
ในมุ้ง มุ้งอาหารก็ต้องให้ตุก
ก็ต้องนะ
มุ้งอาหารก็ต้องให้ตุก
บ่ให้มีทองทอง
มี พ่อตามมา นุ่งเครื่องก็ตั้งให้มา
อืม
จะรักษาไม่ยากก็สิปอ
เพื่อรักษาพยาธิ
ว่าลาทุกคนอยู่รอด
อืม
ว่าลาทุกคนอยู่รอด
ซักยาแล้วจะปลอด
จะปะ พยาปากแปร
สักยาแล้วจะปลอดจากพยาธิปากแดง
พยาปากแปร
แม่นบ่ อันนี้เล่าอย่างใดอีก เราได้บ่ตัวสัตว์เป็นภาษาอังกฤษ เราดูแมว
แคท
เราดีๆแมว cat สัตว์
แคท กระต่ายลาบิด
มีแต่เพิ่นเว้า
มา ฮอต หมูเห็ดไก่จิกเก้นเอิงวิฟางอีลาเฟตลิงมังกี้มาดักลิกระเบิดดักไฟควายบัฟฟาโล
ดังๆอืม
มัวข้าวแขกตกก็ได้อะไรซีบะจิงโจ้แอกาโล นูสาเน็กเรืออะไรก็ตูข้าวเอากีฬากีฬาสิงโตไลออนสิงโตไลออน
เก่งเด้อตอนนี้
อืมเก่งอีหลี
เก่งกว่าเออมุ้ยอีกเนาะ เออมุ้ยบางทีเรามาเป็นแคท มาแคทบอก มาอย่าง มาภาษาอังกฤษว่าอะไร
ดัก
เออเออมุ้ยยังปึกอยู่เนาะ
อันนี้เก่ง
เก่งได้จับใหม่ตลอด
อันนี้เราได้บ่มากมายเป็นภาษาอังกฤษ เราด้วย หมากหยังหมากกล้วยหยัง
มะกล้วยบานาน่ามะกรูดปาปายาปากสีดาวกวาวะองุ่นเก็บแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลหมากม่วงเลเวอร์หมากน่ะไอแอปเปิ้ลหมากกูก็กูเมลอนหมากนาเลมอนอาฝนแบล็คเบอรี่หมากขามอเมริหมากหนวดแอปเปิ้ลหมากเกี้ยงออเลหมากข้าวอบปุ่นหมากลำไยล้อมแก่หมากคูเรียรู้เรียหมากมีเจ็บพุหมากมีเจ็บพุด
อื
ว้า
มเก่งอีหลี
มือชมเชยก่อน
อืม แม่แม่มุ้ยสิได้เสียอันนั้นแหละบัดนี้เสีย
อย่าบอกได้ว่าที่แม่มุ้ยเรา
ให้ให้แม่มุ้ยเล่าด้วยเล่าได้อยู่บ่
อย่านะอย่าหาทำ
เอาอยากได้นอนแล้วบัดนี้
มื้อนี้ มื้อนี้มาเล่าบททองให้สาวให้สาวสันกับเพื่อนบ้านฟังนะมื้อนี้
เก่งแน่
มาเลยไอ้นิกมื้อ
เก่งได้
ไอ้นิกมาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังนำเนาะไหนบ่นิก ขอเชิญตบมือแน่ เอ้ยป่านกับสันนี่เป็นคนแบบอยู่แข่งคนละแข่งเนาะแล้วก็ต่างแข่งกับป้ามุ้ยอีกพี่น้อง
แม่น
สาวสันเนี่ยอยู่แข่งท่าแขก
อยู่คำม่วน
แข่งข้าวหวนเนาะ
อืมเป็นคำม่วนไอ้ป้านอยู่แข่งใด
อุดมไซ
แข่งอุดมไซอยู่แถวเหนือคือแบบว่าไกลแหงทางไปนี่ไปแล้วบ่อยากมา
บ่ให้หวาน
มาแล้วบ่อยากเมือ
มันก็
ทางยากเด้
ไปบ้านเมื่อจะเถื่อแล้วแต่มา
เมื่อเทื่อเดียว
มา
เมื่อเดียวจะปีแล้วมา
อยากเบื่อ
เอามาปีสองพันสิบแปดเด้
มาแต่สอง
มาสองพันสิบแปด
เมื่อปีสองพันสิบเก้า
ได้เจ็ดปีเลยเด้
เมื่อสองพันสิบเก้า
เรามาอยู่นี่ได้เจ็ดปีเลยเนาะ
ยัง
อ้าวสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดสองห้าปี
อืมห้าหกปีแล้ว
มันก็ได้ห้าปี
หากันเมื่อบ้านเทือนหนึ่ง
ตั้งแต่มาหาปีฮะกับเมื่อบ้านได้เทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่าหนทางมันยากเนาะ
เออมันยาก
ค่ารถก็แพงเงินเดือนก็น้อย อ่าเอื้อยป้านี่เป็นเอื้อยห่วมงานที่ป้ามุ้ยเคยเฮ็ดเวียกแต่กับป้ามุ้ยก็ตกงานก็ได้ออกแล้วยังแต่เอื้อยป่านกับสาวสันเนาะเพิ่นยังเฮ็ดอยู่
อืม
แบบอันป้ามุ้ยบ่มีความอดทนมากพอ ก็เลยได้ออก
อามุยมือก่อนวะ
จะสิเมื่อแล้ว
อย่าเพิ่ง
หาเลยเนาะบ่ได้ไปบ่เฮ้ย
สิไปไสนะ
แล้วมาสิไปบุญออกพรรษา ทิศหน้าเลยเด้
อืม
เนาะ
ไวไวเนาะ
คือว่าไวๆเออ
เบิดทิศนี่ก็อาทิตย์หน้าก็ฮอดวันจันทร์เลยนะฮะ
วันจันทร์นี่เด้
นั่นแหละวันจันทร์แล้วก็ไปโรงเรียนแต่สี่มื้อวันศุกร์กับพัก
พักสี่มือกันบ่ได้พัก
ว่าคือเพิ่นแบบดีใจจ้อยๆแล้ว
เออ ไปไปเวียกบ่มีหยังมีแต่ของให้มื้อพัก
แม่น กับมื้อเงินเดือนออกนี่แหละ ขอสองอย่างนี่แหละอย่างอื่นบ่ขอ
แม่น ไปทำไมเขาไปหาน้อง ไปทำไมเขาไปอยู่น้ำน้อง
สาวันเพิ่นบ่ได้อยู่เลยเนาะเพิ่นไปเรียนเนาะ
แม่นเมื่อโรงเรียนแล้ว
ปีสุดท้ายเลยเนาะวันกันเนาะ
แม่นลงฝึกหัด เรียนสองสามเดือนแล้วก็ลงฝึกหัดแล้วก็ขึ้นมาเขียนบทแล้วก็จบ
จบมาแล้วก็จักสิไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสบัดนี้
อืม
ผู้ใดมีเวียกเกียมแล้วภายใน
นั่นแหละแต่แต่ว่าสายมันเรียนหาบ่ยาก เพราะว่าพวกพวกบริษัท เขาอยากได้
อืมภายในนั่นนี่เนาะ
คือตอนเมื่อกี้นี้มาลงไปฝึกหัดอยู่งานเบียร์สวรรค์เด้
เออเออ
เขาก็บอกมันจบแล้วมาโลดเด้อ เขาหาให้มันล้านหาแล้วมันบ่อยากไป มันมันโทกมันยืนตลอดพวกปรุงแต่งเบียร์เนี่ย
แบบคือสิแบบอยู่ในโรงงานหยังแบบเฮาได้ยืนนั่นนี่เนาะ
อืม อืมแม่นแบบนั้นแหละมันว่ามันบ่อยากไป คันบ่มีเวียกมันจึงสิไปสมัครอยู่หั่นน่ะ อ๋ออันนี้มีน้องบ่ อ๋อเปิดโชว์ท่านผู้ชมด้วยค่ะ อ่าอันนี้มีน้องผู้หญิงหรือผู้ชาย
ป้ายิงโซแควได้
เบิ่งเบิ่งผู้สันเบิ่งดูอ่ะเบิ่งผู้สันกวดเบิ่งดูน้องติ่งอยู่บ่อ่า น้องติ่งบ่นี่ เบิ่งเบิ่งเปิดให้ท่านผู้ชมเบิ่งดูเปิดวะอืม
แขวก็ดำ
อันนี้กินหยังแขวอันนี้กินดำ ฮะ
กินข้าว
อ่ากินข้าวก็ยังคือแขวดำแท้ อืมเบิ่งเบิ่งผู้สันเบิ่งดู อืมเหม็นปากเด้ไอ้นี่กินขนมหวานแขวแมงเหม็นเด้สิกินอีกบ่ปะนี่
กินขนมล่ะ
บ่กินเด้อ ใช้ใช้เบิ่งผู้สันเบิ่งดูจักอันเบิ่งเบิ่งจักอันทางเทิงอ้อเหม็นแฮงอีหลีเหม็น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 
ก็ดำอีหลีเด้อปากอันแค้ว
อ่า ไอ้นี่สิบ่กินขนมหยังบัดนี้
กินขนมหวาน
กินขนมหวานแล้วสิเป็นหยัง
แขวซาวจะโป่งเลยไอ้ป่าน
แกแมน
กินแคมแมง
บ่ บ่ได้มีแม่งมันแก้วซาโป้งแล้ว
ป่องป่องแล้วเจ็บบ่
อืมเจ็บ
ต้องไปลกออกละวะ
บ่อันนี้บ่ได้ลก
ถ้ากูตัดไป
ปะถ้ามันมันพ้น
อ่า
กูตัดตัดลงไป
เองติ
แม่นบ่
โรงเรียน
จะเป็นบ่
มันป่องบ่
บ่รู้สึกว่าคือมันสิโป่งอะไรอยากเจ็บเจ็บ
เออ
เพราะว่าเบิ่งใน TikTok แล้วเห็นแบบว่าแขวซาวโป่งแล้วเขาไปลกหั้นนะ
อานนท์เราไปโรงเรียนบอก
บ่แล้วมันเซาเจ็บ
บ่อยากลกเลยลกแล้วมันเสี่ยงอะนะเนาะ
แม่นแหละ
เสี่ยงกับสายตาอีกแล้ว
อานนท์เราไปโรงเรียนบอก
สายตายังบ่ดีช่วงนี้แนมยังก็บ่อยากเห็น
แม่นแหละ ไอ้นนท์เราไปเรียนอยู่มุกพุไอ้นนท์ไปเรียนอยู่มุก อืม จักเขาสิเปิดให้มาหรือบ่เนาะไทยมาลาวลาวไปไทย
เปิดเปิด
สองเทื่อนี่เปิดบ่
อืม ปีนี้งานบุญก็คือสิหลาย
อืม
แม่น
บุญวันที่ยี่สิบก็เจ้าก็สิมีเนาะปีนี้เนาะ
มีบุญที่สองก็มี
นี่เขาว่า
ที่สองธันวาแล้วก็วันที่สาม
กะลิน กะลินได้ตีนน
พอแห้งและผู้ใดที่มักไปหลิ้นบุญเนาะเงินเข้ากับ
อ่า
ลดการไปใดผู้ไปก็มันหาเงินบ่ได้
แม่แม่อามาพานุ่นไปโรงเรียนกะลินได้ตีนนน่ะ
เพิ่งไปได้ดอนสวรรค์แล้วเขาเขาเฮ็ดบ่อนถ่ายรูปก่อดินจี
ยังบ่ได้ไปเลยขนาดอันโตพญานาคใหญ่ๆนะก็ยังบ่ได้ไปเห็นเลย
งามงามเลย ยังบ่ได้ไปสวรรค์บ่มึงกะ
ฮึบ่ได้ไปเลย
กูแม่นเต็กบ่ได้ไปเลยกูก็อยากไปอยู่
เอามา
อันนี้ยังบ่ได้เคยไป
เอานนลงมาเลย
สิเอาไอ้ป่านเลยไป
ส่วนส่วนส่วนแม่บักนิก
สาวไทยเหนือเนาะ
ส่วนแม่บักนิกและส่วน
อ่ะ
ส่วนกูกับเอื้อยป่านไปนำแท้
เออนะ
ส่วนเจนางเด้อ
กูถึกเลขก่อนกูสิซื้อรถจะสิพาไป
เออซื้อรถมาได้ตัว
เออนะจักหน่อยก็ได้ซื้อ
เออ เออถึกเลขไว
ถึกเลขไปไว้เนาะพันให้หน่อยกูว่า
อ่าเอากูปั่นนอนลงมาเลย นอนลงมา
เก็บเงินซื้อรถพาสาวป่านไปหลินนี่ มาอยู่อันเซโนหรือว่าแขวงสะหวันนะเขตยังบ่ได้ไปเลยตั้งหาปีเนาะอยู่แต่เซโน
เล่นอามู
เอามาแล้วก็เข้าโควิดนะ
อืม
วิดอันช่วงโควิดนั่นเด้
แม่น ช่วงโควิดนะก่อนปามุยสิออกแต่เวียกกาแบบว่าพักพักเลยกาออกเลย
เราก็เลยว่า
<laughs> แบบว่าอยู่ต่อบ่ได้
ๆมันพักโดนแล้วเนี่ยเนาะ
แม่นตอนนี้เฮาทั้งสามคนก็สิขอจบเพียงเท่านี้แล้วจึงได้ก็ฝากให้พี่น้องเข้าเบิ่งเข้าชมเข้าเป็นกำลังกะกำลังใจให้ครอบครัวปามุยสาวลาวในเด้ออย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อสบายดี
สวัสดี